กราบเรียนท่านดรจิรายุอิสรางกุล ณ อยุธยา ท่านประธานมูลนิธิสยามกัมมาจล ดรกมลรอดคล้าย ท่านรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณองค์อรอาภรณ์ ณ อยุธยา ท่านผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ คุณปิยาพรมัทจิต ท่านผู้จัดการมูลนิธิสยามกัมมาจล คุณรจนาสินที หัวหน้าศูนย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้ในนามของคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ขอรายงานผลการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ดังนี้ค่ะ หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับภาคีเครือข่าย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานั้น ได้มีการทำงานร่วมกันในทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความร่วมมือจากจิตอาสา จากทั้งคุณครู ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ นักวิชาการ มาร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ แผนจัดการเรียนรู้ เกณฑ์ชี้วัด และจนกระทั่งได้มีการประเมิน เกิดสถานศึกษาพอเพียงแบบอย่างจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่งทั่วประเทศนั้น ก็ได้มีสถานศึกษาพอเพียงทุกจังหวัดทุกสังกัดเกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน มูลนิธิสยามกัมมาจลก็ได้ดำเนินการต่อยอด พัฒนาองค์ความรู้ เสริมทักษะในการจัดการความรู้ของสถานศึกษาพอเพียงที่ได้เกิดขึ้นทั้งสองช่วง คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เน้นความสมัครใจความสนใจที่จะพัฒนาตนเองให้สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงและเป็นแรงสำคัญในการร่วมขยายผลสถานศึกษาพอเพียงให้กับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต่างๆ ในปีนี้ในช่วงปีในช่วงต้นปี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านชินวรบุญเกียรติ ได้มอบหมายภารกิจให้ดิฉันได้เป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งในภารกิจที่ท่านได้มอบหมายเอาไว้ คือพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา คณะทำงานได้ประกอบด้วยองค์ประกอบจากหลากหลายหน่วยงาน เราได้เริ่มทำงานจากการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานก่อน โดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แต่งตั้งดิฉันให้เป็นประธานคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ เราพบการทำงานที่ต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน มีการพัฒนาตนเองอย่างตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราพบกัน เราได้แลกเปลี่ยนกันว่าเกิดการพัฒนาตนเองสถานศึกษา ชุมชนอย่างไรบ้าง เป็นความคิดเป็นความเพียรที่น่าชื่นชม และน่า แสดงความประทับใจและขอบคุณในความเพียรนั้นๆ เราได้พบว่าใจของคุณครูของผู้บริหารอยู่ที่การเรียนการสอนอยู่ที่นักเรียน คุณครูบางคนขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ คุณครูคณิตศาสตร์บอกว่า แต่ก่อนที่ยังไม่มีหลักปรัชญาของสิ่งในโรงเรียนนั้น ก็สอนไปตามปกติ เดี๋ยวนี้พอกลับบ้าน พอเดินทางไปไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะมองอะไรก็มองไปว่าจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นสื่อการเรียนการสอนในสาระคณิตศาสตร์ที่ตนเองรับผิดชอบได้อย่างไร คุณครูบอกว่าของต่างๆ แต่ก่อนมันก็เป็นขยะเป็นของไร้ค่าในสายตาของดิฉัน แต่เมื่อนำหลักพอเพียงเข้ามาเป็นหลักในการจัดการการสอนแล้ว ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มีคุณค่า สามารถนำไปสื่อการเรียนการสอนได้ คุณครูภาษาอังกฤษท่านหนึ่งได้บอกว่า แต่ก่อนอยากที่จะให้นักเรียนทุกคน ได้เรียนภาษาอังกฤษตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายคาดหวังเอาไว้ แต่ไม่เคยนึกถึงเลยว่านักเรียนมีพื้นฐานอย่างไร เมื่อต้องคำนึงถึงความพอประมาณตามอัตภาพของนักเรียน ก็ถอยออกมาตั้งสติ มาดูก่อนว่านักเรียนมีศักยภาพในการเรียนรู้อย่างไร เมื่อคุณครูตั้งสติ เมื่อคุณครูคำนึงถึงความพอประมาณในการจัดการเรียนรู้ คุณครูพบว่านักเรียนกลับเรียนรู้ได้มากขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพ ห้องเรียนภาษาอังกฤษเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตที่มีความสนุก แล้วผลกลับกลายเป็นว่าผลสัมฤทธิ์นั้นกลับสูงขึ้น คุณครูศิลปะบอกว่าเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ รักวิชาศิลปะ เพราะไม่ต้องกังวลว่าไม่มีเงินไปซื้ออุปกรณ์ ซื้อสื่อ ซื้อสีน้ำมัน ซื้อพู่กันต่างๆ เพราะคุณครูได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน พยายามให้นักเรียนมองหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถหาได้ตามกำลังศักยภาพของตนเองในชุมชน มาใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนวิชาศิลปะ ซึ่งแก่นของวิชาศิลปะนั้นก็คือให้เด็กได้ฝึกจินตนาการ ได้ฝึกทักษะ ได้ฝึกการมองให้เห็นความสวยงามของสิ่งรอบตัว คุณครูหลายๆคนได้บอกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ครอบครัวอบอุ่นขึ้น หนี้สินลดลง และหลายคนสารภาพกับดิฉันเป็นงานส่วนตัวว่าเลิกเล่นหวยแล้วค่ะอาจารย์ เราพบว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง ในโรงเรียนในชีวิตของท่านผู้บริหารคณะครูและนักเรียน สิ่งที่ฉันประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือ ได้มีการไตร่ตรอง วิเคราะห์ ทบทวน ภาษาทางจัดการจัดการความรู้อาจจะบอกว่าเป็นเรื่อง เอ เอ อาร์ เราพบว่าคุณครูในศูนย์การเรียนรู้ อยากที่จะพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ทุกๆครั้งที่ทำงาน ในระดับครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ก็เริ่มใช้ Reflective Learning Log ที่เรียกว่าเป็นบันทึกผลการเรียนรู้ อย่างมีดุลยพินิจ ในโรงเรียนนั้นคุณครูก็มาทำการ เอ เอ อาร์ กัน มาทำการไตร่ตรองใคร่ครวญว่าเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ นี่คือตัวอย่างของ คุณลักษณะ ที่เราเห็นชัดเจนในทุกศูนย์การเรียนรู้ที่พวกเราได้เข้าไปประเมิน อย่างไรก็ดีเพื่อให้การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีพลังยิ่งยิ่งขึ้น คณะกรรมการประเมินได้มีข้อเสนอแนะเพิ่มขึ้นอีกสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คืออยากที่จะให้เครือข่ายการขับเคลื่อนนั้นได้เติมพลังให้กับศูนย์การเรียนรู้อีกสิบสามแห่ง ได้เป็นเครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง ที่มีความเป็นเอกภาพในการร่วมมือกันขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ซึ่งจะเป็นกิจกรรมอย่างไรนั้น เราจะได้มีการแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่าศูนย์การเรียนรู้ที่จะรับเกียรติบัตรในวันนี้นั้น สิบสอง แห่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในระดับมัธยมศึกษา เราจึงมีข้อเสนอแนะให้มีการประเมินศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของศิลปการศึกษาในระดับประถมศึกษาและในระดับขยายโอกาส อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นไปได้ก็ภายในเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อที่จะให้มีศูนย์การเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาเป็นพลังช่วยในการขับเคลื่อนในทุกภูมิภาค ซึ่งเราเชื่อว่าสถานศึกษาพอเพียงที่มาในวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เราจะคัดเลือกเพื่อประเมินในรอบที่สองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของศิลปการศึกษาในระดับประถมศึกษาและขยายโอกาสค่ะ คณะกรรมการประเมินได้ขอให้ดิฉันได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกคน เพราะเราเห็นว่าสิ่งนี้แหละที่จะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข เราจะได้อนาคตของชาติที่เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข เราจะได้เห็นคณะครูและคณะผู้บริหาร นักวิชาการด้านการศึกษา ปฏิบัติตนตามภารกิจหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ อย่างมีความสุข และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับผู้อำนวยการและคุณครูทุกคนที่ต่อไปนี้จะร่วมกันพัฒนาตนเองสู่ความเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของศิลปการศึกษา ภารกิจที่เราจะทำร่วมกันต่อไปนั้นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เพราะเรามีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้ว เรามีเพื่อนร่วมเดินทาง ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่สนุกสนานมีชีวิตชีวา และมีความสำเร็จต่อทุกๆคนต่อไปขอบพระคุณค่ะ